ใครร้องไห้บ้างสงครามสมรสซีนสุดท้ายเทคเดียวผ่าน ฉากสุดท้ายก่อนปิดกล้อง ใครร้องไห้ตามบ้างสงครามสมรสตอน สิบห้า เผยความลับเล่นแค่เทคเดียวผ่าน ละครน้ำดีมาแรงจริงๆค่ะสำหรับละครเรื่องสงครามสมรสที่ล่าสุดดำเนินมาถึง อี พี ที่ สิบห้า แล้วทำเอาคนดูทั้งประเทศอินหนักมาก น้ำตานองหน้าตามตามกันอย่างซีนที่แม่แอฟพูดคุยกับลูกชายนักแสดงสองคนทำถึงอารมณ์มากๆเลย เรียกน้ำตาจากทุกคนแม้กระทั่งคนในกองถ่าย ซึ่งล่าสุดทางด้านของสันสีแก้วหล่อผู้กำกับสงครามสมรสได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยความในใจถึงซีนนี้ว่าสงครามสมรส อี พี สิบห้า หวานขมติชมกันได้ซีนนี้ถ่ายวันสุดท้ายและเป็นซีนสุดท้ายของเรื่องก่อนปิดกล้อง แค่จะบอกว่าถ่ายเทคเดียวพี่แอฟและเจ้าคุณเล่นเทคเดียวผมร้องไห้แล้วพอเลิก ในขณะที่ทางด้านสาวแอฟได้รีโพสต์พร้อมบอกว่าขออนุญาตรีโพสต์จากพี่สันตินะคะซีนวันนี้ไม่รู้จะบรรยายยังไง สงครามสมรส อี พี สิบห้า ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะละครสงครามสมรสละครน้ำดีที่เรียกเรตติ้งพุ่งกระฉูดไม่หยุดนะคะ ในที่สุดก็มาถึง อี พี ที่ สิบห้า เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งใน อี พี นี้แอฟทักษอรก็ได้รับเสียงชื่นชมในความเก่งจากผู้กำกับสันสีแก้วหล่อถึงในซีนสุดท้ายว่าถ่ายเทคเดียวจบค่ะงานนี้เรียกว่าเนื้อหาละครก็ดี ตัวละครก็เก่งจึงทำให้ชนะใจผู้ชมนั่นเองค่ะ อย่าลืมติดตามตอนจบกันนะคะ